นี่ก็ช่างจันนะครับ มาดูแลร้าน ประดับยนต์นะครับเป็นร้านประดับยนต์เพิ่งเปิดนะครับแล้วก็วันนี้ขอบอกเป็นทางการเนาะว่า ประดับยนต์คนอีสานนะครับคำว่าประดับยนต์ก็คืออุปกรณ์ตกแต่งรถทั้งภายนอกและภายในนะครับก็คืออุปกรณ์ดูแลรถเนาะ ทีนี้ก็ส่วนคำว่าคนอีสานก็คือมาจากช่างจันเนี่ยครับผมเป็นคนอีสานนะครับก็เหมือนใน YouTube เนาะช่างจันคนอีสานแต่พอมาเจอร้านนี้ก็ประดับยนต์คนอีสานนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นร้านขายอุปกรณ์เครื่องมือช่างด้วย แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งรถให้ราคาถูกแล้วก็ช่างจันเองก็เลือกคัดสรรเราของดีๆอุปกรณ์ตกแต่งรถดีๆนะครับแล้วก็เอามาเก็บไว้ในร้านนี้เพื่อมาขาย เอฟ ซี ในราคาพิเศษนะครับในราคาส่งนะครับตอนนี้ช่างจันมีโครงการว่า จะขายปลีกในราคาส่งซึ่งเป็นราคาที่ถูกมากนะครับแล้วก็สินค้าตรงนี้นะครับสามารถส่งต่างจังหวัดได้นะครับคำว่าส่งต่างคือส่งแล้วเก็บเงินปลายทางครับไม่มีโอนก่อนแล้วค่อยส่งซึ่งสินค้าพวกนี้เป็นสินค้าชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะครับสามารถส่งเคอรี่ ได้เลยนะครับไม่เหมือนแม็กมันยางนะแม็กยางน้ำหนักเกินยี่สิบโลนะครับส่งเคอรี่ไม่ได้ครับ ก็เลยต้องส่งขนส่งเอกชนนะครับก็เลยต้องมีการโอนเงินก่อนส่งแต่สินค้าพวกนี้ประดับยนต์ทุกชิ้นนะครับ สามารถส่งไปถึงมือท่านแล้วค่อยจ่ายตังค์นะครับ
สถานที่อยู่ไหน
สินค้า สถานที่อยู่ที่ตลาดโรงเกลือท้ายเกาะปทุมธานีนะครับ ปทุมธานีท้ายเกาะตรงนี้มันเป็นโรงเกลือใหญ่ซึ่งเขาสร้างมาได้ประมาณสองปีนะครับซึ่งเป็นตลาดที่สร้างใหม่คนยังไม่ค่อยรู้จักแม้แต่ เอฟ ซี เองบางคนก็รู้แต่ตลาดโรงเกลือปทุมธานีก็คือหลังนวนครนะครับ ตลาดโรงเกลือนวนครรู้จัก แต่ตลาดโรงเกลือท้ายเกาะไม่รู้จักซึ่งตลาดนี้ยังเปิดไม่นานแค่สองปีนะครับวันนี้ เอฟ ซี ที่ดูอยู่ก็คงได้รู้แล้วว่าตลาดโรงเกลือท้ายเกาะคืออะไรเดี๋ยววันหลังจะพาไปไลฟ์สดดูด้านหน้าของโรงเกลือนะครับอ่ะดูร้านนี้ครับส่วนร้านนี้จะเป็นร้านขายรองเท้าเป็นร้านขายรองเท้ามือสองราคาส่งนะครับแล้วก็ตรงนั้นเป็นร้านขายเสื้อผ้านะครับขายเสื้อผ้าราคาส่งแล้วก็พามาดูบรรยากาศนี่ครับ แล้วก็ตรงนี้ครับที่เห็นเป็นโดมตรงนี้นะครับปกติตอนเย็นนะครับเขาจะทำเป็นตลาดนัดวางสินค้าตั้งแต่ปากทางไปถึงนี่นะครับ ช่องที่เขาขีดเส้นขาวไว้เนี่ยคือเป็นช่องสำหรับวางสินค้ามือสอง สินค้ามือหนึ่งราคาถูกก็คือเป็นตลาดนัดเหมือน ตลาดนัดทั่วไปแต่เป็นตลาดนัดที่ใหญ่มากนะครับคนก็มาเดินกันเยอะนะครับช่วงที่เขาจัดตลาดนัดนะครับฝนตกก็ไม่เปียกแดดก็ไม่ร้อนไฟแสงสว่างก็เต็มที่นะครับ นี่ครับตรงนี้ครับเขาจะวางนะครับ แต่ของช่างจันไม่ต้องวางครับของช่างจันอยู่ในห้องเลยนะครับอยู่ในห้องแบบมีของเลยนะครับ ก็ตรงด้านหน้าตรงพื้นตรงนี้ก็จะมีคนที่ทำมาวางขาย วางขายโทรศัพท์มือถือมือสองนู่นนั่นนี่ว่าเป็นเสื้อผ้ามือสองตรงนี้จะเป็นวางตลาดนัดยาวไปถึงโน่นเลยครับ เป็นตลาดคนเดินครับแต่ของเราอยู่ตรงนี้ไม่ต้องวางก็สามารถเดินเข้ามาเลือกซื้อได้เลยนะครับอุปกรณ์ของเราค่อนข้างจะเยอะอาเดี๋ยวพามาดูเครื่องมือช่างครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์ดูแลรถพวกแชมพูล้างรถแล้วก็ ครีมขัดสีรถนะครับ แล้วจะมีพวกอันนี้ด้วยนะ พวกน็อตล้อนะครับน็อตล้อ แล้วก็ฝาเลฝาดุมล้อหลังล้อหน้ามีหมดนะครับแล้วก็มีรถกระบะตัวเตี้ยฝาดุมฝาเลทุกอย่างมีหมดนะครับ อุปกรณ์พวกนี้นะครับสามารถส่งถึงบ้านแล้วก็เก็บตังค์ได้นะครับ มีเยอะมากครับข้างในมีเยอะ อันนี้คือแค่บางส่วนนะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับตรงนี้ ก็จะเป็นเครื่องมือช่างนะครับเป็นเครื่องมือช่าง เป็นเครื่องมือช่างแล้วก็มีบล็อกลมมีอุปกรณ์ ต่างๆนานานะครับ อันนี้จะเป็นชุดเครื่องมือสำหรับ ลูกค้าท่านใดอยากจะได้เครื่องมือนะครับส่งถึงบ้านก่อนแล้วค่อยจ่ายตังค์นะครับ เป็นเครื่องมือที่ช่างจันเลือกใช้ในร้านนะครับ นี่ครับ เครื่องมือกล่องเดียวลังเดียวสามารถทำช่วงล่างได้ทั้งคันนะครับก็มีลูกบอลตั้งแต่เบอร์เจ็ดยันถึงเบอร์ สามสิบสองนะครับ เบอร์สามสิบสองสำหรับถอดเพลาขับนะครับแล้วก็เบอร์สามสิบก็เพลาขับเช่นกันรถแต่ละรุ่นก็แตกต่างกันไปนะครับ แล้วก็ส่วนเครื่องมือตัวนี้จะเป็นพวกครีมใช้งานหนักสำหรับพวกขันน็อตลูกหมากแหลกนะครับก็จะมีตัวนี้กับตัวนู้นครับตัวนู้นก็จะเป็นตัวใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีพวกอุปกรณ์เติมลมประแจนะครับ แล้วก็จะมีพวกประแจแบบนี้นะครับที่ช่างจันเลือกมาให้นะครับเผื่อ เอฟ ซี ท่านใดอยากได้เนาะ นี่ครับจะเป็นเครื่องมือแบบ อ่าเป็นกอกแกกอะนะครับอันนี้คือประแจกอกแกกสามารถ ขันกอกแกกทั้งเข้าทั้งออกได้ในตัวเดียวกันแล้วก็เป็นประแจพิเศษที่ช่างจันเลือกมาจะมีมีก็คือมีเบอร์สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบเจ็ด สิบเก้านะครับก็คือเป็นเบอร์ที่ใช้หลักๆนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ด้วยครับคีมล็อก เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี คีมล็อกตัวนี้จะเป็นคีมล็อกใบกิฟนะครับ ช่างจันตั้งศูนย์ทุกวันก็จะใช้คีมล็อกใบกิฟนะครับถ้าเป็นคีมล็อกทั่วไปมันจะใช้ไม่ได้นะครับ อ่ะก็คือเป็นคีมล็อกใบกิฟอ่าวันนี้พ่อครับอันนี้นิดนึงพอดี กำลังพา เอฟ ซี มานะครับวันนี้นะครับอ่าช่างจันได้พาพ่อมาเนาะมาดูร้านมาเจิมร้านให้ วันนี้ว่าจะเอาเครื่องมือให้พ่อให้พ่อเลือกอะไรอยากได้อะไรให้ฟรีเอาไปใช้ที่บ้าน อ่ะนี่พ่อเลือกเลยพ่อ
เออเดี๋ยว
อะไรก็ได้ชุดนี้ก็ได้ชุดอะไรก็ได้ผมให้ฟรีเลย
เอาเอาอันเดียว
อันนี้ให้พ่อตาครับมาจากสุพรรณ
เอาคิมล็อกเอาคิมล็อกอันเดียว
นะครับ อ่าได้เลยครับ
อันนี้อันคิมล็อก
เอาเอาไปเอาไปให้มันใช้แบบได้ได้คุ้มนะว่าจะไปทำอะไรไปกันอะไรเอาไปเลย อยากได้หินเจียอยากได้สว่านอยากได้
นอกนั้นไม่ใช้
อุปกรณ์ตัดไม้ตัดหญ้า
แต่ใช้ก็ใช้ตัวนี้ตัวเดียว
โอ้เอาไปเถอะพ่อลูกเขยให้แล้วเลือกเอาเลือกเอาเอาอีก
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอา
อย่างนี้ต้องให้ลุงนาดมาเนาะเออถ้าลุงนาดมานี่หยิบเอาคุ้มเลยเนี่ย
ไม่เอาเอาอันเดียวให้เอาเอาคิมล็อก เพราะว่าเราไปไขไม่ได้บางทีต้องใช้ไอ้ตัวนี้
โอเค ได้เลยครับพ่อได้ไปเลย
โอ้ยแกบริเจ็ด
นะครับแล้วก็จะมีบล็อกลมนี่ครับ
มี เบื่อ ไม่เอา
บล็อกลมยี่ห้อนี้ดีครับตัวนี้นิโก้นี่ครับ
เอาคิมล็อกตัวเดียวพอ
โอ้ยอย่างนี้ต้องให้เจ้าใหม่มา
มีบล็อกลมตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับ
อืม
มีนิโก้กับตัวนี้นะครับที่ใช้ดี
นั่นน่ะสิไม่ค่อยมี
นี่ช่างจันจะให้ดูบล็อกลมตัวนี้มันปรับได้ห้าแรงนะครับ
เอาถ้าเสื้อมาก็เสีย ก็เลยเหมาะเลย
นี่ครับ
นอกนั้นไม่อยากได้
นี่ครับบล็อกลมครับ ตัวนี้ปรับได้ห้าแรงแล้วก็มีลูกบล็อกแถมมาให้ด้วยนะครับ เอ่อคุณภาพเทียบเท่ากับ ไอ อาร์ นะครับถ้าใครใช้บล็อกลม ไอ อาร์ จะรู้เลยครับตัวนี้ก็คือตัวนี้จะมีตัว soft เพื่อให้มันลดแรงเบามือในการยิงนะครับแล้วก็ส่วนตัวนี้ปรับได้ห้าระดับ อะไรบางตัวใช้กับ
อย่างอะไรใหม่เขารู้จักใช้
ไออาร์ได้ครับ นะครับ
เขายังไม่เคยใช้เป็นแต่ลูกเลย
บางตัวใช้กับไออาร์ได้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่เติมน้ำมัน
เรานี่คือว่า เอาคิมล็อกไปเนี่ยหมายความว่า
สำหรับหล่อลื่นช่วยใบพัดข้างในครับเป็นใบพัด
เวลามันไม่มีแฟนตัว
ค่อนข้างดีแรงมากตัวนี้ครับ
หรือตายหลวม
น้ำหนักค่อนข้างจะเยอะหนักนิดนึงครับเพราะว่า
ไอ้นี่กดเช็คเดียว
อุปกรณ์มันดีนะครับ ถ้ายกขึ้นมาแล้วเบาแบบก้องแก๊งอ่ะ มันจะไม่ทน แรงบิดตัวนี้สามารถถอดน็อตเพลาขับเบอร์สามสิบสองได้นะครับบอกเลยว่าทนมากนะครับก็เลยเลือกของดีมาให้แล้วราคาล่ะโอเคผมให้ดูราคาเนาะ ราคาจะอยู่เท่านี้ครับอยู่ที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบ บาทครับ อันนี้คือ สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับถ้าอีกยี่ห้อหนึ่งมันราคาอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย ห้าพันห้าร้อย กับ สองพันห้าร้อย ช่างจันลองเอามาซื้อใช้งานแล้วนะครับตัวราคา ห้าพันห้าร้อย กับตัวนี้ไม่แตกต่างกัน นะครับไม่ไม่แทบจะไม่แตกต่างเพราะอะไรรู้ไหมเพราะตัวราคา ห้าพันห้าร้อย ผมซื้อมาใช้สามตัว ใช้งานในประมาณปีเดียวพัง นะครับส่วนตัวนี้แรงบิดเท่ากัน อายุการใช้งานเท่ากันแต่คุณภาพต่างกันแล้วคุณภาพที่สำคัญมันอยู่ที่เราเติมน้ำมันตัวนี้แล้วช่างจันก็มีน้ำมันขายด้วยครับเป็นน้ำมันใส่ตรงนี้เพื่อจะให้บล็อกลมมีอายุการใช้งานมากขึ้นเครื่องมือถ้าเราเข้าใจการทำงานของมันเข้าใจในการดูแลของมันเครื่องมือจะใช้ได้ทนก็เหมือนรถครับถ้าเราใช้รถเป็นดูแลน้ำมันเครื่องเป็นน้ำมันน้ำเป็นนะครับรถใช้หนึ่งล้านกิโลมันก็ไม่พังแต่ถ้าเราดูแลไม่เป็นวิ่งแค่สี่ห้าแสนก็พังแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ความรู้ด้วยนะครับ อ่าแล้วก็มีนะครับมีอะไรบ้างเอ่ยมีตรงนี้ด้วยครับมี เอฟ ซี ครับมีเบาะ ตัวนี้จะเป็นเบาะ เอ็กซ์ วัน อย่างดีนะครับสามารถใส่ได้กับรถกระบะอีซูซุมังกรทองโตโยต้ามิตซูนิสสันเป็นรถรุ่นปี เก้าสิบแปด ขึ้นมาปี สองพันสิบห้า ใส่ได้หมดแต่ถ้าเป็นตัวนี้จะเป็น All New D-Max สองพันยี่สิบสอง นะครับเราจะมีทั้งเบาะหน้าคู่แล้วก็เบาะหลังรถสี่ประตู ของช่างจันมีให้หมดเป็นเนื้อผ้าอย่างดีนะครับตัวนี้ แล้วก็ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นผ้าผ้าหนัง หนังหนังใยแก้วตัวนี้มันจะนุ่มแล้วก็นั่งสบายตัวนี้ก็อยู่ที่ราคาพันกว่าบาทนะครับ ชุดหนึ่งนะไม่ใช่ตัวเดียวนะ <laughs> ชุดหนึ่งคือทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับ แล้วก็มี อุปกรณ์ตรงนี้ครับอุปกรณ์ตรงนี้อันนี้ก็คืออุปกรณ์รีเลย์รีเลย์ไฟสำหรับช่างยนต์เนาะ หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับว่า เอ๊ะรีเลย์ทำไมถึงมีฟิวส์ตรงนี้นะครับตอนนี้รีเลย์รุ่นใหม่เขาแถมฟิวส์มาด้วยถ้าเราดึงฟิวส์ออกปุ๊บรีเลย์ก็จะไม่ทำงาน ถ้าเราใส่ฟิวส์ปุ๊บรีเลย์ทำงานทีนี้ในเมื่อการใช้งานครับถ้าเกิดว่าไฟมันช็อตรีเลย์มันก็ฟิวส์ก็จะขาดแต่รีเลย์จะไม่เสีย เพราะว่าลักษณะการใช้งานก็คือตรงนี้ครับ อย่างสีนี้ครับสี สีน้ำเงินนะครับก็คือไฟออก สีดำนี่ก็คือไฟแบตเตอรี่ก็ตรงสีดำก็คือลงกาวสีดำสีขาวก็คือสัญญาณ สัญญาณเข้ามาปุ๊บไฟรอแล้ว พอพอสัญญาณมาปุ๊บ ไฟออกตัวนี้มหาศาลเลยครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวนี้เป็นหมายเลขแปดสิบเจ็ดนะครับหมายเลขแปดสิบเจ็ดเป็นไฟออกหมายเลขสามสิบก็คือไฟเข้านะครับ แล้วก็มาเจอตัวนี้ครับตัวนี้จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดของรถ วี ไอ พี ครับนี่ครับตัวนี้ ปิดเปิดนะครับก็คือง่ายๆว่าเป็นสวิตช์ off on นะครับใครอยากได้สวิตช์แบบนี้ไปใช้กับเครื่องเสียงรถยนต์หรือสวิตช์เอาไปควบคุมต่างๆได้นะครับถ้ามีสวิตช์ตัวนี้ก็ต้องมีรีเลย์ควบคู่ไปด้วยเพราะว่าสวิตช์ตัวนี้มันกินไฟนิดเดียว แต่จ่ายไฟมาที่รีเลย์รีเลย์เป็นตัวส่งไฟมหาศาลนะครับ มีมีเยอะแยะเลยครับพี่น้อง นี่ครับฝาครอบล้อฝาครอบล้อฝาดุมล้อพวกนี้ครับ มีหมดเลยฝาครอบล้อแม็กนะครับ ใครที่มีล้อแม็กแต่ไม่มีฝาครอบอยากจะได้ฝาครอบก็วัดมาครับวิธีวัดฝาครอบเนาะสมมติครับตรงนี้ นี่คือฝาโตโยต้าจะมีบอกครับ อ่าบ่าอยู่ที่ห้าสิบสองนะครับจะมีบอก แล้วถ้าเป็นฝาเล่แบบนี้จะมีบ่าเขาก็จะวัดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับ ถ้าคนมีความรู้แล้วจะง่ายต่อการเลือกซื้อนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์นี่ครับจะมีตัวนี้ด้วยครับ มีพวงมาลัยตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นพวงมาลัยโมโม่ครับ เป็นพวงมาลัยซิ่งสำหรับวัยรุ่นนะครับนอกจากพวงมาลัยซิ่งแล้วก็จะมี อ่าตัวนี้ด้วยครับตัวนี้ตัวนี้ นะมีตัวนี้ด้วยครับ ตัวนี้ก็คือเป็นมือโหนสำหรับรถกระบะรถดีแม็กทุกรุ่นนะครับรถ โตโยต้าใช้ได้หมดตัวนี้มันสามารถขยายได้ครับสั้นยาวได้หมดเลยครับเป็นมือโหนระหว่างซ้ายกับขวา มีทั้งหมดสองสีนะครับเป็นสีไทเทครับ ไทเทดำไทเท น้ำเงินนะครับแล้วก็จะมีพวก อันนี้ก็คือติดหลังคารถนะครับ เอาเป็นว่าคร่าวๆแค่นี้ก่อนเนาะตอนนี้ก็ มันเยอะไม่ใช่ว่าไม่ธรรมดามันเยอะมากแล้วก็อันนี้ก็คือ Air Forcing นี่พี่น้อง Air Forcing นี่ครับมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อครับ Air Forcing นะ เอฟ ซี ของช่างจันรู้ดีว่า Air Forcing คืออะไรเนาะ นอกจาก Air Forcing แล้วจะมีอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ปะยางนี่ครับ อุปกรณ์ปะยางแล้วก็มีขายหมดเลยครับอุปกรณ์ปะยางปะยางร้านปะยาง ไม่มีเข็มแทงปะยางก็มาที่นี่ไม่มีเข็มนำร่องก็มาที่นี่ไม่มีไหมปะยางครับเราก็จะมีไหมปะยางให้หมดเลย นี่ครับเป็นไหมปะยาง ยู เอส เอ ครับ นี่ก็คือแพ็คนึงมีที่ห้านะครับ นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าก็มีทั้งหมดนี้ก็ห้าเป็นห้าสิบ
พอแล้ว
เยอะแยะเลยครับพี่น้อง แล้วก็จะมีอุปกรณ์ พวกเยอะแยะเอาเป็นว่า ตอนนี้ก็คือ พาพ่อมาเจิมร้านก็เลยพา เอฟ ซี มาดูร้านด้วยเนาะเดี๋ยวว่างๆช่างจันจะมาไลฟ์สดแล้วก็บอกว่าชิ้นนี้ราคาเท่าไหร่ใครชอบชิ้นไหนก็แคปหน้าจอมาแล้วก็สั่งซื้อแล้วก็รอรับสินค้าได้เลยวันนี้ก็แค่เป็นน้ำจิ้มเนาะเดี๋ยววันหน้าก็จะเอามาให้ดูว่าอย่างนี้ราคาเท่าไหร่แล้วช่างจันก็จะให้ เอฟ ซี แคปหน้าจอสำหรับน็อตรถอีซูซุน็อตนิสสันมันจะมีเหมือนกันใครใช้อีซูซุก็เป็นแบบนี้ถ้าใครใช้นิสสันก็จะอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวช่างจันจะมาไลฟ์สดแจ้งราคาแล้วก็ขายเป็นชุดเป็นชุดในราคาส่งให้กับ เอฟ ซี ช่างจันที่ติดตามอยู่นะครับใครที่ดูคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ไปนะครับผมขอบคุณครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ